ฝันว่าแต่งงานซึ่งตามความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าเช่นไร คุณมีดวงที่กำลังจะได้รับเคราะห์ร้ายขั้นรุนแรง หรือมีความรู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีก็อาจจะถึงขนาดจำเป็นต้องเข้าโรงหมอ โชคร้ายโชคไม่ช่วยสำหรับเพื่อการดำเนินชีวิตสักเท่าไหร่ มีปัญหาเข้ามาให้แก้ไม่หยุดหย่อน เป็นช่วงที่จำเป็นต้องควบคุมสติให้มาก แต่ว่าอย่าเป็นทุกข์เพียงแค่คุณอดทนถ้าเกิดผ่านเรื่องร้ายๆเหล่านี้ไปได้ คุณจะมีโชคดีเข้ามาหาแน่ๆด้านความรัก คนไม่มีคู่รักจะมีเรื่องมีราวการเปิดใจให้กับความเกี่ยวข้องใหม่ๆได้แก่เพื่อนซี้ที่คบกันมานาน จะรับทราบถึงความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมาตลอด ถ้าปรับปรุงความเชื่อมโยงได้ ความรักของคุณจะหวานจนกระทั่งทำให้โลกเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยล่ะ ผู้ที่มีคู่ระวังแฟนของคุณกำเนิดอาการหึง เนื่องจากคุณจำเป็นต้องได้ปฏิบัติงานร่วมกับคนต่างประเทศ ต่างภาษาควรจะทำความเข้าใจกันก่อนที่ปัญหาจะแย่ลงกว่าเดิม ด้านครอบครัว ระวังคนภายในบ้านจะเจ็บป่วยรุนแรง บางทีก็อาจจะจำต้องเข้าโรงพยาบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวคุณเองนั้นมีหลักเกณฑ์สูงมากที่จะป่วยไข้ ด้านการงาน เป็นช่วงที่มีการเสี่ยงที่กำลังจะได้เคลื่อนย้าย หรือเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน หรือบางทีอาจจะจะต้องเปลี่ยนอาชีพเลยก็ได้ ทำให้ท่านจำเป็นต้องคิดมากรวมทั้งจำต้องตกลงใจให้ดี เนื่องจากว่าอนาคตของคุณขึ้นกับมันจริงๆ ทางการเงิน เรื่องการเงินตอนนี้ไม่สมควรให้ใครยืมเงิน ยังต้องระมัดระวังผู้ที่จะเข้ามาหาผลตอบแทนจากตัวคุณเอง อย่าเชื่อใครมากจนเกินไปจำต้องพบผู้ที่อิจฉา ด้านของสุขภาพ ต้องระวังตนเองและญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว เอาไว้ให้ดีๆด้วยเหตุว่ากฎเกณฑ์ด้านของสุขภาพไม่ดีมากมาย จำเป็นต้องเข้าโรงหมออาการหนักร้ายแรง ด้านตนเอง ข้อเสนอแนะระยะนี้เป็นโชคของคุณจะมาจากทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นด้านมงคลของคุณเพศตรงข้ามจะนำเอาโชคนี้มาให้ โดยยิ่งไปกว่านั้นด้านการเงินให้รักษาไว้ให้ดี ฝันว่าไปร่วมงานสมรสทายได้ว่าบางทีอาจประสบโชค จะมีโชคจากคนผิวสองสีอยู่ทางทิศตะวันตก จะได้พบปะสนทนากับญาติมิตรหรือบุคคลที่คุ้นเคยกัน รวมทั้งเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนพ้องหรือผู้รู้จักดี ฝันว่ามองเห็นแหวนสมรสพยากรณ์ได้ว่า จะมีสิ่งมากระทบจิตใจทำให้ท่านจะต้องคิดมาก แล้วก็อาจส่งผลให้รำลึกถึงเรื่องเก่าๆ ส่วนเรื่องนี้ลูกหนี้จะคืนเงินให้เร็วๆนี้โดยที่คุณไม่คาดมาก่อน
ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ